<laughs> เขาจะสั่นเป็นเพื่อนมัน <laughs> เธอ
ไป ต้องได้บ้างโอ้วัดเอาลอยลอยวะ
โอ้ โอ้ อ้าไอ้เหี้ยไหน
<laughs> อะไรเขาอยู่เฉยๆของเขาอ่ะ
อะตามตามตาม
ดูดิปล่อยให้ทำคนเดียวอีกโอ้โหยังเหนื่อยเลย ไม่ทำอะไรเลยครับแม่บ้านโอ้โหไม่เอาอะไรเลย โอ้โหดูดิเจ้าจะฆ่ากันชัดเลยอ่ะโอ้โห ติดคอด้วยนะ อ๋ออะไรเนี่ยโอ้ยา
มันไม่ไปอ่ะ
อะไรเนี่ย
อ่า ไปดิ
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้เฉยเขาเหยียบมาเยอะ
เหี้ยเอ้ย
Easy แต่เขาช่วยแต่เขาช่วยอยู่นะเธอ
หมุนไปหมดหมุนเป็นลูกบอลเลย
เฮ้ย
เออ
โอ้ตาที่ตาเขาเหรอเนี่ยที่ต้องมาหยิบมีตังค์อ่ะ
ไปสู้กับมีตังค์ไป เออ
โอ้ตาไม่แดงเถือกเลย
ไป มีตังค์ติดสัตว์ไงตอนเนี้ย
ติดสัตว์ปะ โอ้โห ฮะ What the fuck this shit man bro hello man
ไอ้เหี้ย จอยหลุดอีกแล้ว
hello จอยบัก
ไม่ไม่จอยหลุด จอยหลุดจอยหลุด
จอยหลุดโอ้โห ใช่ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชายใจเย็นชาย
มึงให้กูไป
Easy นะเธอ easy โอ้โห เพิ่มเสียวด้วยครับ รางวัลนำเสียว เลียลิ้นเหรอเลียลิ้นเหรอผักเฮ้ย what
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
อ๋อเราต้องวิ่งเราต้องไปชนตรงนั้นเรือจะตกมาตรงนี้โอเคเข้าใจละ
แต่เก็บเพชรก่อนล่าสุดแล้วทำไงต่อ
โอ้
อ่ะเธอเธอเธอโฟกัสคนเดียวดีกว่าถ้าหลายๆคนมัน
ก็ต้อง ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใช่เหรอ
อืม น่าจะ เธออ่าน pattern ก็พอละ อ่าอ่าน pattern ของระเบิดก็พอละ <laughs> อยากชอบเลยว่ะเฮีย
เฮ้ย
กูนี่อยากชอบมันยากมากเลยนะกับการเดินเนี่ย อุ้ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ง่ายง่ายๆเฮ้ย ง่าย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 ๆสูดูข้างบนดูข้างบนด้วยดูข้างบนด้วย ไปสูไป
เธอไปก่อน
กูติด <laughs> เสียวจัดโอเคโอเคอะ โอ้โหเดินนิดนิดหน่อยไม่เอาเลยนะเฮ้ยอะไร
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
วู้ฮู้
สวยผ่านสักทีโว้ยใจเย็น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 
อ่ะมึงมึงมาครับมึงครับ
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ ยยืนเซฟไอ้สัตว์ แม่งเผาสมองใช่ไหม
ครับ
เออเขาว่ามันปิดได้นะ ไป เออแค่นั้นพอ
อ่าอยากได้ได้คืบจะเอาศอก
ค่อยๆค่อย
อันนั้นอันนั้นดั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 นโอ้ ไม่ไหวนะหมดซีเรียส roleplay แล้ว
ๆเขา
เออ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เทรดเทรด
ไม่ต้องพูดเยอะ What โอ้โหคือแบบจะตกแล้วอะ
เทรดเทรดเมื่อกี้เทรด
เฮ้ย ไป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 เดินไปเดินไป โอ้ ล่างแต่ละครั้งก็ไม่เคยเหมือนกันด้วยนะ
ไปไหน
เนี่ยผิดอันนี่หว่า
ชอบอ่ะ เธอเธออย่าเธออย่าชิดกล่องมากเธอเธอเธอ
แล้วอีกอันนึงจะระเบิด
เออ
แม่งภาพมันบั๊ก อย่าฝืนอย่าฝืนปล่อยไปตามจิตวิญญาณไอ้หนู เลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปบังน้ำให้
แล้วไงอ่ะ อ๋อ ได้เหรอ
นี่นี่
เออ แล้วไงต่อ
easy ว่ะเล่นจนเข้าใจ
มัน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 จะไม่ขึ้นมาใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอต้องปล่อยให้เขา drop อ่ะปล่อย ปล่อย
เธอไอยิง missile ใส่มันไม่ใช่นั่งแอบยิง missile ใส่มันไอ้นั่นอ่ะเออใส่มันอีก
เอาเหรอ
เออใส่มันเรื่อยๆ เออเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดยั้งเอ้ยแม่นหน่อยขอแม่นหน่อยเออ
ออกมา แล้วงี้ไงต่อเอาเอาเอาปิดได้ปะ
มามา กำลังพยายาม
อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนึงนะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้หมายเออได้แล้วนี่หว่าแล้วไงต่อ <laughs> โคตร advance เลยเฮีย แล้วเขาขึ้นได้ไหมวะ
ได้เดี๋ยวเรามาเด็ เฮ้ยเฮ้ยจบยังวะเหมือนยังเดี๋ยวยังไม่สำเร็จเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
วู้ฮู้
เหนื่อยวะ
เหนื่อยจัดทุกคนลุ้นจัด ส่วนถือเคียวเหรอหยิบลูกแก้วบินอ๋อไอ้นี่มัน perfect world นี่หว่า balance world balance world balance world
โอ้ไม่ได้เวลา